จริงๆแล้วสถานที่ที่เนี่ยสวนอุทยาน100 ปีเขาก็ไม่ได้แบบเปิดให้ใช้ตลอดเวลาเนาะก็แบบยากมากเลยจริงแล้วตอนแรกก็แอบช็อกเหมือนกันว่าได้สถานที่ที่นี่เนาะก็ต้องขอบคุณทางมหาลัยมากๆนะครับแบบขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางมูลนิธิคุณด้วยที่ช่วยมา ออกบูธแล้วก็ช่วยมารณรงค์เรื่องการเก็บขยะในวันนี้นะครับผมก็ ใครที่ได้แวะบูธก็อาจจะได้แวะกันนะครับผมแล้วก็ส่วนใครที่ร้อนใครที่อะไรก็อาจจะเห็นอาจจะได้กินไอติมกันบ้างไหมมีใครได้กินไอติมบ้างไหม คือจะเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องไอติมนิดหน่อย คือ ทุกคนจำงานที่เป็น งานไอติมวอลใช่ไหม งานไอติมวอลที่มันเป็นวินนี่เดอะพูนั่นแหละคือที่มาที่ไปของไอติมในวันนี้แล้ว โอ้ยทางบ้านกับทางเราก็แบบเห็นว่าแบบอุ้ยมันน่าจะตรงคอนเซ็ปต์พอดีแบบเอ้ยไอติมหมีภู เราเอามาแจกในงานดีกว่าเราก็เลยแบบขอไปครับแล้วก็ ขอที่จะซื้อเป็นแบบจำนวนมากเนี่ยแหละเพราะว่าเราต้องซื้อ 1,800 แท่งใช่ป่ะเราก็แบบพี่ครับขอรบกวนได้ไหมครับผมขออนุญาตอยากจะซื้อเหมาอะครับผม 1,800 ทั้งพี่ ที่วอก็แบบอุ้ยใจดีมากเลยก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร 1,800 เนี่ยไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเขามาลงบูธให้ก็เลยขอบคุณทางนี้ด้วยมากๆครับผม แต่ว่า ยังไม่จบ เผอิญเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ แต่ว่าพอมาวันจริง ของที่มา ไม่ใช่ 1,800 แท่ง เหมือนผมน่าจะพูดผิดแหละ ผมน่าจะพูดเร็วแบบพี่แบบ1,800 แท่ง นะครับขอเลย1,800 แท่ง วันนี้ก็เลยได้มา 2,800 แท่งครับผม ก็ ไหนเมื่อกี้ยกมือใครที่กินแล้วยกมือยกมือยกมือ ไม่ถึง 1,800 for sure ดังนั้นวันนี้เสร็จงานร้อนๆแล้วอย่าลืมไปทำให้ตัวเองชื่นใจด้วยไอติมนะครับผมเพราะว่า เหลือเยอะครับ <laughs> เกินซึ่งไม่ใช่แค่คนลงทะเบียนนะทุกคนสามารถกินได้หมด ตัวเองก็ทุกคนเลยสามารถไปหยิบกันได้นะครับผมก็มีไอติมแจกในวันนี้นะครับ พี่โน้ตอุดมก็ทำได้ไงใน1 ชั่วโมงยากจริงเลยเนี่ย เริ่มหมด topic จะคุยแล้ว ไม่แต่ว่าจริงๆจริงๆคือแบบตอนแรกอะ ตอนที่เราจะ จัดงานนี้ใช่ไหมมันก็มีการ planning แบบเยอะแบบเยอะมากๆเลยก่อนที่มันจะถึงวันนี้ แล้วหนึ่งในนั้นอะเราก็ได้รับ feedback มาจากงานวันเกิด งานวันเกิดที่แบบ เหมือนตอนนั้นลองทำครั้งแรกลองใช้ การกดบัตรลองใช้นู่นนี่นั่นลองใช้แบบสถานที่ใหญ่ลองใช้แบบเครื่องเสียงแบบ ใหญ่ๆแบบบิ๊กบึ้มเลย ก็เลยออกมาเป็นงานวันนี้ ซึ่งเช่นเดิมนะครับผมใครมี feedback ใครมีอะไรก็บอกกันมาได้นะครับผมไม่มีให้ inbox ที่ไหนเนี่ยแหละ แต่ว่าแท็กงานมาเนี่ยแหละ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปไล่อ่านกันเนาะแล้วเดี๋ยวพยายามปรับปรุงกันนะครับผมแล้วก็นอกจากที่ขอบคุณไปก่อนหน้านี้ก็ต้องขอบคุณทางบ้านภูวิน Official ด้วยนะครับผมที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้นนะครับผม และพูดถึงบ้านภูวิน Official มีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้เลยว่าผมลงจากเวทีปุ๊บผมต้องโดนแน่นอน ผมลืมครับผมลืมทำตามที่เขาบอกครับมันมี2ข้อที่เขาบอกให้ผมทำครับอย่างแรกเลยนะครับผมสวัสดีครับทาง live streaming ที่บ้านนะครับผม <laughs> ลืมไปเลยอีกแล้วลืมรอบสองแล้วครับก็สวัสดีครับทาง live streaming ที่บ้านนะครับสวัสดีครับ แล้วก็ สิ่งที่สองที่ลืมก็คือ ลืมพูดภาษาอังกฤษ <laughs> ลืมแปลให้คนอื่นฟังก็วันนี้ก็ไม่ได้มีแค่พวกเราที่เป็นคนไทยเนาะก็มีพวก inter fan ด้วยนะไหนขอเสียง inter fan หน่อยครับ Can you hear your voices? ก็ เอาไงดีอ่ะเราจะย้อนเล่าตั้งแต่ต้นเลยไหม ไปทั้งหมด10กว่านาที20นาทีที่ผ่านมา คือ พี่อาจจะบอกว่าได้แต่ผมอะจำไม่ได้ว่าพูดอะไรไป <laughs> ก็ Hi Interfans, hello everyone, thank you very much for coming to my graduation, I think. I do not know what this should be called, but thank you very much everyone for coming here today, and hopefully during this hot, it's hard not to swear when you're used to swearing, but it's a really hot day today, so I hope you all enjoy today, and I'll just get the key message out. So we have free ice cream today. So did anyone have any ice cream yet? Yeah. So a small mishap happened a while ago. There's 1,800 registries today, but we accidentally got 2,800 <laughs> ice creams. So for those who want double or triple, or you want to bring some home for your friends and family, well, there you go. There's 2,800 ice creams today, so knock yourselves out. ครับ โอเคนะ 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 อ่ะ คือตอนแรกอะตอนเช้าอะพอที่ตัวเองรู้ว่ามันจะต้องเป็นเดี่ยวไมโครโฟนใช่ไหม เราก็เลยแบบ เฮ้ย ปกติเวลาคนเขาทำ stand-up comedy เขาทำกันไงวะ เราก็เลย ไปแอบ ถ่ายใน TikTok ที่มันเป็น comedy club ไม่รู้ว่าใครเคยดูหรือเปล่า มันจะเป็นเหมือนแบบวง stand-up ของไทยนี่แหละที่แบบใครจะขึ้นไปพูดก็ได้ เราก็เลยแบบเฮ้ยก่อนมาเนี่ยเราต้องศึกษางานก่อน เราต้องหาอะไรที่จะขึ้นมาพูด เราต้องเตรียมสคริปต์ แต่ว่าเราดันไถ TikTok เพลินเลยดิ ไถไปไถมาปุ๊บ อุ้ย ถึงเวลางานแล้วลืมเตรียมสคริปต์นี่หว่า ก็เลย คิดกับตัวเองว่าไม่เป็นไร เนี่ยแหละสายเรา เรา จบวิทย์วะก็จริง แต่มันคือวิทย์วะเอกการแสดง วิทย์วะ เอกไปเรื่อย เราขึ้นมาเราไม่ต้องมีสคริปต์ก็ได้ ก็เลยเป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นได้แหละ <laughs> ไม่แต่ว่าจริงๆคือแบบ เรารู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้เนี่ย ถึงแม้เราไม่ได้มีแบบสคริปต์แบบตายตัวในหัว แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามีเรื่องอยากที่จะเล่าให้ทุกคนฟังแบบเยอะมากๆเลย ดังนั้น พร้อมฟังใช่ไหมพร้อมฟังใช่ไหมพร้อมฟังใช่ไหมโอเคได้ได้ได้ ดังนั้นเนี่ย ก็จะเริ่ม ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วกัน ใช่ ขอเริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งหน่อย เพราะว่าวันนี้เป็นวันจบไง ก็ไม่ใช่วันจบหรอกอีก4 วัน แต่ว่าแบบเป็นวันคล้ายวันจบเนาะเออก็ เนี่ยอุตส่าห์ใส่ชุดครุยใส่ว่าชปแตงมาแล้วเนี่ยเป็นไงล่ะ พอดูได้ไหมพอดูดีไหม พอจะแบบรอได้อยู่ป่ะ นั่นแหละก็เลยอยากจะเล่าถึงการ ที่เราได้มาเรียนที่นี่สักนิดนิดหน่อยหน่อย ซึ่ง ตอนปีหนึ่งผมจะถูกคำถามคำถามหนึ่ง โดยทุกๆคน ที่เป็นคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่โรงเรียน ญาติ แล้วก็ คนใกล้ตัว โดยเฉพาะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะชอบถามผมว่า ภูวิน ถามจริง ๆ นะ ไหน ๆ อยู่ในวงการบันเทิงแล้วอะ เรียนวิทย์วะทำไม ทำไมไม่เรียนนิเทศ ซึ่งตอนนั้นพอเราได้ยินน่ะ เราก็กลับมาคิดกับตัวเองนะ ว่า เออเรียนวิทย์วะทำไมวะ เพราะว่ามันขัดกันนึกออกใช่ไหมคือแบบมันไม่ใช่สายอาชีพที่เราทำแต่ว่าเรากลับเลือกเรียนสิ่งนี้ แล้วก่อนที่จะเรียนวิทย์วะเนี่ย ตอนแรกอ่ะ ก็จะไม่ได้เข้าวิทย์วะด้วย ตอนแรกเนี่ย เรา กะไว้แล้วว่าเราน่าจะเหมาะกับสายบัญชีบริหารมากกว่า พอนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยรู้ <laughs> ก็อะไรนะเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะก็คือตอนแรกเนี่ยเรากะจะเข้าสายบัญชีบริหาร แล้วเราก็เลยสอบเตรียมสำหรับ ทั้งวิศวะด้วยและทั้งบัญชีบริหารด้วย แล้วทีนี้เนี่ย สอบไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วคือสิ่งที่สอบที่ต้องเข้าบัญชีบริหารมันจะมี ของผมเนาะมันเป็นหลักสูตรอินเตอร์มันจะมี SAT กับมีสอบภาษาอังกฤษจะมีอยู่2อย่างแต่ทีเนี้ยการเข้าวิศวะมันจะมีเพิ่มมาอีก3ตัว2หรือ3ตัวผมจำไม่ได้แล้วมันจะมีอ่ะ3ตัวมันจะมี เลขเสริมฟิสิกส์แล้วก็เคมี แล้วทีนี้เนี่ยผมก็ตอนแรกก็กะว่าแบบอุ๊ย จะเข้าบัญชีบริหารไงก็เลยแบบ อ่ะโอเคเราก็แค่สอบ2ตัวเนาะเราไม่ต้องสอบ5ตัว สบายตัวเราหน่อย เสร็จปุ๊บพอเราสอบ2ตัวเสร็จ เราก็เตรียมละ เตรียมที่จะโหเลยเหรอ <laughs> เราเตรียมแล้วเราเตรียมที่จะยื่นคะแนนเข้าแล้ว แล้ว ตอนแรกอะเราก็แบบ คิดว่าแค่อยากจะเข้าวิศวะแต่ก็มีความขี้เกียจสอบ แค่นั้นเองนั่นคือเหตุผลก็เลยกลายเป็นว่า ตอนแรกก็เลยไม่ได้ตั้งใจจะเข้าวิศวะเท่าไหร่จนกระทั่ง คุณพ่อ เขาถามเรา ด้วยคำถามที่ว่า ถามจริงๆที่ ไม่สอบ3ตัวที่เหลือเนี่ย ที่ไม่สอบ3ตัวที่เหลือก็คือเลขเสริมฟิสิกส์กับเคมีใช่ไหมคือ ไม่อยากเข้าวิศวะแล้วหรือว่า แค่ไม่อยากสอบแล้ว แล้วเราก็ดันเป็นคนโกหกไม่เก่งซะด้วย เราก็เลยถูกจับโป๊ได้ว่าอ๋อเออเรามีความขี้เกียจสอบนิดๆหน่อยๆก็เลย ผลสุดท้ายก็เลยสอบ5ตัวให้หมดเลยแล้วก็ยื่นเข้าวิศวะไปแล้วค่อยมาตัดสินใจอีกทีว่า จะเข้าวิศวะหรือจะเข้าบัญชีดีซึ่งตอนนั้นพอยื่นไปทั้งสองที่ปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่า จริงๆแล้ววิศวะมันคือสายเราเนี่ยแหละมันคือสายที่เป็นตัวตนเราที่สุดแล้วมันคือสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราแบบ สิ่งที่เรา คลุกคลีอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละน่าจะเป็นสายที่เหมาะที่สุดสำหรับเรา ก็เลยเข้าวิศวะ และทีนี้เนี่ย พอเข้าวิศวะเข้ามาเนี่ย ผมก็เจออีกหนึ่งปัญหาก็คือว่า ผมเข้ามาผมไม่รู้จักใครเลย คือโรงเรียนผมอะมันไม่ใช่เป็นโรงเรียนใหญ่ขนาดนั้น คือแบบคนต่อรุ่นมันไม่ได้เยอะ รุ่นหนึ่งมันมีประมาณแบบ8 90 คน100คน ซึ่งมันไม่ได้เยอะมาก เมื่อแบบเพื่อนถูกกระจายเริ่มเข้าไปเรียนมหาลัยแล้ว แล้วตอนนั้นเนี่ย ผมก็จำได้เลยว่า ผมก็คิดอยู่กับตัวเองว่าโอ้โห แล้วจะมีใครคบเราปะวะ การเข้ามหาลัยมันคือแบบการเริ่มต้นใหม่เนาะ การแบบเจอเพื่อนใหม่ๆ เจอสังคมใหม่ๆ เจออะไรใหม่ๆ ตอนแรกเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะไปหาเพื่อนจากไหนดี เราก็เลย ช่วงอาทิตย์2อาทิตย์แรก ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี จนกระทั่งเราไปเจอกลุ่มเพื่อนที่โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จนกระทั่งเราไปเจอกลุ่มเพื่อนที่ใครหลายๆคนน่าจะเห็นในโซเชียลมีเดียคือกลุ่มเพื่อนที่อยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้ แต่ที่มาที่ไปของกลุ่มนี้เนี่ย คือจริงๆแล้วพวกนั้นเนี่ยคือเขารู้จักกันอยู่แล้ว เพราะว่าพวกนั้นเขาก่อนที่เขาเข้าวิศวะเขาจะมีการแบบเรียนพิเศษ เรียนนู่นนี่นั่นเตรียมสอบเข้าเนาะเขาก็เคยเจอกันตามที่เรียนพิเศษ เคยเจอกันตามสนามสอบเขารู้จักกันอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย ตอนนั้นอ่ะผมไม่รู้จักใครเลย แล้ว จนกระทั่งผมได้ไปเจอ แบบเพื่อน2คน ซึ่งผมว่า ชีวิตผมมันผูกกับโชคชะตาเหมือนกันนะ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้อะเหมือนเรามีดวงชะตากับคนที่ชื่อปอนกับคนที่ชื่อแจ็คอะ เพราะว่า คนแรก2คนแรกที่เราเจอในกลุ่มเพื่อนเนี้ย ไม่ใช่2คนแรก3คนแรกที่เราเจอในกลุ่มเพื่อนเนี้ย ก็คือชะตาของเราเนี่ยแหละเราเจอคนที่ชื่อภู ปอนแล้วก็แจ็ค คุณไหมคุณเหมือน3คนที่ทำงานยึดอยู่ถึงด้วยกันถึงทุกวันนี้ไหมคุณไหมก็เลยได้3คนนี้มาเป็นเพื่อนแล้วเป็นเพื่อนสนิทจนถึงทุกวันนี้ อาทีนี้เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เคยเล่าให้เพื่อนพวกนั้นฟังแล้ว ตอนแรกอะ ที่เรารู้สึกว่า เราอะ อยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเพื่อนพวกเนี้ย ไม่ได้มีอะไรเลยนะ คือตอนแรกอะเราเจอกันใช่ไหมเวลาเจอเพื่อนครั้งแรกเราก็แบบเฮ้ยชื่ออะไรเรียนที่ไหนนู่นนี่นั่น แล้วเราก็เลยถามแจ็ค เฮ้ย นายชื่ออะไรอ่ะ เพื่อนก็ตอบว่าอ๋อชื่อแจ็คกี้ชื่อแจ็คกี้เป็นไงบ้างเลยนี่เลยถามกลับว่าอ๋อแจ็คกี้เรียนโรงเรียนอะไรอ่ะ อ๋อเรียนเตรียมอุดมเรียนเอกวิทย์ ไอเราในใจละโอ้เด็กเตรียมเอกวิทย์ชื่อแจ็คกี้ มันน่าจะเรียนเก่งแน่เลย ตอนเราสอบอะ มันน่าจะช่วยสอนอะไรเราได้บ้าง เราก็เลยปักในใจแล้วว่าเฮ้ยคบเพื่อนพวกเนี้ยน่าจะฉลาดอยู่ด้วยกันน่าจะรอดน่าจะไปได้ดี ซึ่ง ก็เลยเป็นที่มาของกลุ่มเพื่อนนี้ก็คือก็เลยได้ไปเข้าไปอยู่ได้ไปอยู่ด้วยกันก็เลยได้สนิทกัน ก็เลย ได้เป็นเพื่อนกลุ่มนี้ที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปี 1ถึงปี 4ครับ ซึ่ง ชะตาเรามันก็ผูกกับ3คนนี้จริงๆหมายถึงว่า3ชื่อนี้จริงๆภูปอนแจ็คเพราะว่าหลังจากที่เข้าปี 1มาได้สักพักหนึ่ง ก็ได้เจอกับคนที่ชื่อปอนอีกหนึ่งคนที่เราทำงานอยู่ทุกวันนี้ แล้วพอผ่านมาอีกปี2ปีก็ได้เจอกับพี่แจ็ค ที่เป็นผู้จัดการเรา ในปัจจุบันนะวันนี้ แล้วมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ตลกมากที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลาเวลาเรา ทำงานหรือเวลาเราอยู่กับเพื่อนคือว่า เวลารับโทรศัพท์ คือ เวลาที่เราอยู่กับกลุ่มเพื่อนเนาะแล้วมีปอนหรือพี่แจ็คโทรมาเนี่ยคือผมมันเป็นคนติดการเรียกชื่อ ดังนั้นเวลา มีใครโทรมาผมก็จะฮัลโหลว่าไงตามด้วยชื่อหรือหวัดดีครับตามด้วยชื่อ แล้วมันจะมีหลายครั้งมากที่ผมอยู่กับเพื่อนแล้วผมจะรับโทรศัพท์บอกว่า ฮัลโหลปอนว่าไงแล้วมีช่วงหนึ่งเรียกพี่ไงฮัลโหลพี่ปอนว่าไง แล้วเสร็จปุ๊บเพื่อนผมอะที่ชื่อปอนอะ มันก็จะหันมาแล้วมันก็บอกว่าสวัสดีครับน้องภูวินว่าไงครับ แจ็คเหมือนกันแจ็คเป็นอย่างนี้เหมือนกัน เวลารับโทรศัพท์ของพี่แจ็คก็สวัสดีครับพี่แจ็คว่าไงครับ แจ็คก็จะหันมาเหมือนกันว่าโอ้ยน้องตั้งสวัสดีครับ แต่ในมุมกลับกัน เวลาอยู่กับปอนกับพี่แจ็ค แล้วเรารับโทรศัพท์เพื่อนปุ๊บ และแน่นอนความเป็นผู้ชายและมันสนิท มันจะมีความ คำที่ไม่สุภาพนักถูกปนไปด้วยนิดนึงแล้วผมจำได้เลยว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งอะแจ็คโทรมา แล้วผมก็ เหมือน อะไรไม่รู้ก็เลย รับโทรศัพท์ไปแล้วก็ ฮัลโหลแจ็ค reaction ที่ผมได้จากพี่แจ็คที่นั่งอยู่ข้างๆคือหันมาเหวอ หันมาแล้วช็อกแล้วพอผมวางโทรศัพท์ปุ๊บผมก็ถามว่าเอ้าพี่แจ็คพ่อเป็นไรอ่ะ พี่แจ็คก็หันมาบอกว่าพี่ไม่ใช่แค่พี่แจ็คด้วยนะปอนด้วยนะหันมาแบบช็อกๆก็บอกว่า โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าภูวินเรียกพี่แจ็คแล้วก็เรียก แล้วก็พูดคำพวกนั้นออกมาหมดเลย ก็จะเป็นเรื่องตลกตลกที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ครับ ซึ่ง เอาจริงๆ เรารู้สึกว่าเราอะดีใจมากๆเลยที่แบบได้เจอเพื่อนในมหาลัย แล้วก็ได้ทำงาน กับ คนหลาย ๆ คนที่เราได้เจอรวมถึงทางพี่แจ็คกับบอลด้วย เพราะว่าทำให้เราได้เจอทุกคน แล้วก็มีทุกคนถึงทุกวันนี้ครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่แบบ เรามาอยู่ด้วยกันแบบชิลๆคุยกันแลกเปลี่ยนความสนุกกันเนาะดังนั้นขออนุญาตลงไปนิดนึงนะไปแบบทักทายทุกคนแบบใกล้ชิดดีกว่าระหว่างที่เรา